เคลื่อนไหวแล้ว ต๊ะบอยสเก๊าท์ลั่น รออีกนิดความจริงจะปรากฏ หลังถูกโยงขายหวยทิพย์ จากกรณีที่น็อตพันธวัฒน์นาควิสุทธิ์ผู้บริหารเว็บไซต์กองสลากพลัสและนายกสมาคมผู้ค้าลอตเตอรี่ออนไลน์ โพสต์เฟซบุ๊กพาดพิงต๊ะบอยสเก๊าท์และแอนนา กล่าวหาว่าทำเว็บไซต์ออนไลน์ขายหวยทิพย์และระบุแจ้งความไปแล้ว แต่ไม่หยุดและทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่ ซึ่งทางแอนนาเองได้ออกมาแจ้งก่อนหน้านี้ รอรวบรวมหลักฐานและจะพูดครั้งเดียวเมื่อพร้อม และขอให้มั่นใจในเจ้าตัว เพราะไม่ได้อยู่ในวงการแค่หนึ่งวันสองวัน ล่าสุดต๊ะบอยสเก๊าท์ที่มีชื่อถูกโยงเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าว ก็ได้มีการเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว ด้วยการโพสต์ข้อความระบุว่า ความจริงจะปรากฏ รออีกนิดไม่นาน แฮชแท็กโชคดีลอตเตอรี่ ซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์มากมายเลยทีเดียวค่ะ